สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาชมโลกมนุษย์ยามกลางคืนอีกแล้วนะครับ ดงตรงนี้นะครับ ก็คือดงโลกมนุษย์นะครับ มันเป็นที่ที่ไม่มีมนุษย์นะครับ ดูต้นไม้พวกนี้สิครับ งงไหมครับ คุณดูที่อย่างนี้สิครับ ไม่เงียบ เงียบ ถ้าคุณเห็นรถนะ มันคือพวก NPC นะครับ สิ่งก่อสร้างนี้ครับ คุณเห็นไหม อันนี้คือ NPC นะครับ ไม่ใช่มนุษย์นะครับ มนุษย์พวกนี้คือ NPC นะครับ ผมพาไปดูเรื่อยๆ เปื่อยเชยแฉะนะครับ อันนี้ผมพาทุกคนมาทัวร์โลกมนุษย์นะครับ ถ้าคุณไม่รู้จักโลกมนุษย์ผมก็พามาดูนะครับ ตอนนี้ฝนแม่งตกหน่อยๆนะครับ ผมก็เลยต้องใส่ ที่คลุมหัวอย่างเงี้ย ฝนแม่งตกนะ เรามาดูโลกมนุษย์ครับ ผมจะพาทัวร์โลกมนุษย์นะครับ คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ คุณเห็นไหมครับ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ มันคือ simulation ครับ คุณนึกออกใช่ไหมมันไม่มีอยู่จริงนะครับ สิ่งของพวกนี้มันแค่แบบเป็นระบบ 3D ครับ ที่คุณสัมผัสได้เนี่ย สิ่งทุกต่างที่คุณสัมผัสได้ตอนนี้ครับ มันคืออิเล็กตรอนที่อยู่ตรงนิ้วมือของพวกคุณนะคุณก็เลยสัมผัสได้ว่า นี่มันคืออิเล็กตรอนนะครับ ผมให้คุณดูรอบๆนะครับ พาชมโลกมนุษย์นะครับ นี่มหาลัยนะครับ มันคือมหาลัยของมนุษย์นะครับ คุณก็ต้องสงสัย มึงจะมาทำห้าอะไรกลางคืนใช่ไหมครับ ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้มนุษย์ไม่หายหัวกันไปไหนหมดครับ คุณเห็นไหมครับไม่มีใครอยู่เลยครับ เหมือนไม่มีผมอยู่คนเดียวครับ ดูดิครับ โลกมนุษย์ครับ ไอ้รถที่ขยับได้ก็คือพวก NPC นะครับ ที่จริงโลกเราไม่มีมนุษย์ตั้งแต่แรกนะครับ ทุกคนที่คุณเห็นบนถนนนะครับ มันคือ NPC นะครับ เหมือนเกมที่พวกคุณเล่นนะถ้าคุณไม่ไปคุยกับพวกแม่งอะแม่งก็จะไม่คุยกับคุณคุณเห็นภาพไหม อันนี้ตึกอะไรก็ไม่รู้ครับ ลองเข้าไปดูเลยครับ เห็นไหมครับ มีกล้องด้วยนะ โลกมนุษย์มีกล้องนะครับ มันเงียบได้ใจจริงครับ แล้วแม่งก็หนาวแล้วครับ ผมต้องมาเดินตากฝนให้พวกคุณมาชมโลกกันมนุษย์กันนะครับ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับเนี่ย มาเดินทำห้าอะไรวะกลางคืนเนี่ย พวกคุณดูท้องฟ้าสิครับ โคตร โคตร simulation เลยครับ มันหนาวขนาดไหน ควันไม่ออกปากหน่อยๆนะ <laughs> โลกมนุษย์นะครับ คุณไม่มีเลยเนี่ยครับ คุณว่ามันแปลกไหมล่ะครับคนไม่หายหัวไปไหนกันไม่รู้ครับพวกคนบนโลกใบนี้ นึกออกใช่ไหม เออ แต่ดูแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมวันหลังเดี๋ยวผมพาไปชมในเมืองโลกมนุษย์บ้างก็ได้ครับ ตอนนี้มีปัญญาพาพวกคุณชมบรรยากาศแค่นี้แหละครับ ที่นี่แม่งโคตรหนาวเลยครับโลกมนุษย์แถวนี้ เฮ้ย ไม่มีเสียงเครื่องบินด้วย ยังหลอนเลยฮะเสียงเครื่องบินโลกมนุษย์ ฝนแม่งเริ่มตกแล้วครับผมเริ่มจะเปียกแล้วครับเนี่ย เริ่มจะสลองสแลงแล้วครับ ฝนแม่งเป็นปอยนะแบบเป็นละอองเนี่ย แต่แม่ง คุณเห็นไหมครับ โลกมนุษย์ ดูต้นไม้โลกมนุษย์ครับ เห็นไหมครับ ก็หลอนๆดีครับโลกมนุษย์ ไอ้รถที่ขับมามันคือ NPC นะครับมันเขาไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริงนะครับ คุณจำไว้อย่างหนึ่งครับทุกคนบนโลกนี้ครับไม่มีตัวตนครับแต่แรกนอกจากคุณไปคุยกับพวกเขานะครับมนุษย์รอบตัวคุณครับแม่งคือ NPC ทั้งหมดเลยครับ โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน